ค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะคุณคะ เกิดเป็นเรื่องขึ้นมาค่ะไม่รู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังคืออะไร กรณีของคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้านแฟชั่น ลาออกยกทีมค่ะ
อืม
คือคณะกรรมการเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ของคุณอุ๊งอิ๊งที่ดูแลอยู่เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 11 อุตสาหกรรมใช่ไหมคะก็จะแบ่งเนี่ยด้านแฟชั่นหนังสือ
ครับ
festival อาหารกีฬาท่องเที่ยวดนตรีออกแบบศิลปะก็ว่ากันไป และเขาก็จะไปเชิญคนเก่งๆ ที่แบบทำงานด้านนี้ที่เป็นภาคเอกชนน่ะมาเป็นประธานใช่ไหม
อืม
แล้วปรากฏว่าเขาก็เริ่มทำงานกันวางแผนแล้วก็เรื่องกำหนดงบประมาณวางแผนจะทำงานอะไรกันยังไงวางแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวปรากฏเมื่อคืนนี้ค่ะมีรายงานว่าคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านแฟชั่นได้ยื่นหนังสือขอยุติการดำเนินงานในตำแหน่งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านแฟชั่น เรียกว่ายกชุดเลยค่ะ โดยคุณกมลนาถองค์วันดีประธานคณะอนุกรรมการด้านแฟชั่นเนี่ยนะคะบอกว่าได้มีการประชุมกันแล้วเมื่อ 18 มกราคมลงมติเห็นชอบให้ยุติการดำเนินงานตำแหน่งนี้มีผลตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่ะซึ่งคณะอนุกรรมการและที่ปรึกษาระบุว่าได้ร่วมกันทำงานทุกอย่างจนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เห็นชอบร่วมกันว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยมันเกินความสามารถในการบริหารจัดการและติดตามประเมินผลเนี่ยคือเกินความสามารถของเราอะเพราะแต่ละคนมีภารกิจ มีหน้าที่ในการทำธุรกิจของตัวเองก็เลยขอยุติในการทำตำแหน่งนี้ ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้ก็จะมีตั้งแต่นี่เลยจากนิตยสารโวกนะคะคุณกุลวิทย์เหล่าสุขศรีจากนิตยสารโวกคุณหมูอาซาว่า
อืม
คุณพานุอิงควัฒน์จากเกรฮาวคุณมิลินจากแบรนด์มิลินหรือว่าจากแบรนด์คอเซ็ตคือเรียกว่าเป็นระดับ ต้นๆของประเทศไทยอ่ะ
อ่าอ่า
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดีถึงลาออกยกชุด แล้วเหตุผลที่ว่าเราต้องไปทำงานของเราเนี่ยมันใช่หรือเปล่าเพราะเอาจริงๆนะ
ครับ อันนั้นเป็นเหตุผล
ถ้าพูดตามความเป็นจริงนะ ถ้าคิดว่ายุ่งจนทำไม่ได้จะไม่มารับเป็นกรรมการในชุดนี้เลย
เออ อันนั้นอาจจะเป็นเหตุผลที่แบบเป็นทางการหรือเปล่าแบบเกรงใจนะพูดแบบเอาให้พอดูถนอมน้ำใจกันน่ะ
แต่การมารับ ก็ประมาณนั้นไปดู Facebook ค่ะมี Facebook ที่ใช้ชื่อว่ากมลนาถ Facebook ของคุณกมลนาถเนี่ยนะคะ เขาโพสต์ภาพนี้ มันเป็นภาพที่มันเป็นเหล็กตอนนี้เขากำลังโปรโมทนี่กันใช่ไหมพี่ก้องกางเกงช้างเลยใช่ป่ะ
ใส่กางเกงช้างแข่งขันกันใส่กางเกงช้างเร็วที่สุดได้กี่ตัวไอ้แข่งกัน5อย่างไงที่กินปาท่องโก๋ด้วยอ่ะใส่หน้ากากผีตาโขนด้วยอ่ะ
เนี่ย ปรากฏว่านี่เป็นโพสต์เมื่อ 17 มกราคมเขาบอกเอ๊ะอันนี้มันเกี่ยวหรือเปล่านะ คุณกมลนาถบอกว่าคณะอนุกรรมการสาขาแฟชั่นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับไอเดียกินเนสนี้นะคะอยากเห็นหน้าคนอนุมัติงบมากห้ามก็ไม่ได้ปรึกษาก็ไม่ปรึกษาคิดกันเองเห็นดีเห็นงามกันเองทำเราได้อะไรคะทีมเอกชนอาสาทำงานกันหนักมากเพื่อวางกรอบคิดการพัฒนาอุตสาหกรรมในขณะที่หน่วยงานทำอีเวนต์จุดพลุแล้วไงต่อสร้าง value อะไรขึ้นมาฝากหน่วยงานทุกหน่วยที่อยากเอาใจนายก่อนจะทำอะไรปรึกษาหารือกรรมการยุทธศาสตร์หรือคิดให้รอบด้านด้วยค่ะเงินภาษีประชาชนนะคะ เนี่ย
โอ้นี่โป๊ะโป๊ะเชะเลย
แล้วปรากฏว่า คณะกรรมการเมื่อกี้ย้อนกลับไปเขาประชุมกันเมื่อวันที่18มกราคมไงแล้วโพสต์เนี้ยโพสต์เมื่อ17มกราคม
อืม
คนก็เลยไปเชื่อมโยงว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกับอันนี้เปล่า
ไม่ต้องมีหรือเปล่าหรอกครับคุณหนิง ไม่ต้องมีหรือเปล่าเลย <laughs> มันชัวร์คือคนพวกนี้นะหมายถึงว่าคณะทำงานเหล่านี้ เขาหนึ่งเนี่ยเขาพึ่งตัวเองได้อยู่แล้วเรื่องเศรษฐกิจถูกไหม เขาเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
ธุรกิจเขาก็งานเยอะอยู่แล้วอะธุรกิจของแต่ละคนที่อย่างที่หนิงบอกอะแต่ละคนที่เอ่ยชื่อมาในแถวหน้าในวงการของประเทศเลยแต่ละด้านแต่ละด้านนะ
เออ ใช่
วันเขามาเป็นตรงนี้รัฐบาลชวนเขามาเนี่ย เขาก็เสียสละนะเอาเวลามาเอาระดมสมองเอาอยากจะให้บ้านเราพัฒนาเรื่องนี้เรื่องแฟชั่นเรื่องอะไรก็ว่าไปแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็ปล่อยให้หน่วยงานเนี่ยไปคิดอะไรที่มันแบบเอาตรงๆนะ คือเลอะเทอะ แข่งกินปาท่องโก๋แบบเนี้ย ไอ้คนชนะได้รางวัลแต่ต้องไปตรวจสุขภาพใหญ่เลยนะ เออ ไอสารเสริญอะไรอยู่ในตับอยู่ในปอดเนี่ยนะสารอะไรอ่ะที่ทำให้เกิดมะเร็งนะ กระทรวงสาธารณสุขก็ต้องห้ามปรามนะคนไปกินปาท่องโก๋40-50
ค่ะ
ตัว อันตรายจะตาย
ไม่ได้ไม่ได้
นะ คือให้เขามากำกับ
อันตราย
วางยุทธศาสตร์อะไรต่างๆแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไปใช้งบกันที่ลู่ฉุยแฉที่เขาบอกไงแล้วก็ เขาก็ไม่รู้เรื่องไง แล้วคุณจะวางยุทธศาสตร์ทำไมขณะที่คุณทำอะไรตามใจไอ้หน่วยงานก็จะเอาใจนาย
อืม
นะคือจัดอีเวนต์เพื่อให้นายไปยืนยิ้มถ่ายรูปแล้วก็บอกซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์อย่างเงี้ย
อืม
แต่มันไม่ได้อะไรไง
อืมอืม ค่ะค่ะ อันนี้น่าเสียดายนะน่าเสียดายจริงๆนะเพราะว่า
อืม
ตอนที่เขามีแบบเลือกคณะกรรมการขึ้นมาเนี่ยเราก็หวังนะว่าเอ้ยถ้าแบบทำอย่างจริงจัง จริงๆเนี่ยอุตสาหกรรมหลายอย่างมันจะสามารถพัฒนาไปได้ไกลมากและเดนคิดว่าสำหรับคนใน
อืม
คนในกลุ่มเนี้ยที่แบบคนระดับเก่งๆระดับประเทศที่เขามาเพราะเขาก็หวังว่าเขาจะได้พัฒนาอุตสาหกรรมของเขาให้มันต่อยอดไปได้ไกลมากขึ้นแต่กลายเป็นว่า
อืม ครับ
ทำแล้วไม่ปรึกษากันน่ะ แล้วจะมีคณะกรรมการกันไปทำไมใช่ไหมคะ
อา
แต่อันนี้เดี๋ยวต้องรอว่าคุณอุ๊งอิ๊งนะคะในฐานะประธานเนี่ยจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่ายังไงเพราะมันเป็นเรื่องที่น่าเสียโอกาส
ๆเออ
น่าเสียดาย
ครับ
น่าเสียดายนะคะ
คืออีกหน่อยเนี่ยคนที่เขามีฝีมือแล้วเขาไม่ได้คิดเรื่องหวังผลประโยชน์อะไรเนี่ย เขาก็คงแบบ หาคนยากขนาดจะมาช่วยงานรัฐบาลอ่ะ เขาก็กลัวเจอแบบเนี้ยว่าเอาไปแล้วก็เอาไปเป็นไม้ประดับหรือเปล่าเอาชื่อเข้าไปขายเฉยๆแต่ก็ทำกันแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยกันเองหรือเปล่า
อืม ค่ะ พี่ก้องเวลาที่คนพูดถึงแบบอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะเวลาพูดถึงเรื่องของการเมืองเนี่ย แล้วคนบอกว่าทำไมคนเก่งๆไม่เข้ามาเป็นทางเลือกให้กับประชาชนน่ะ คือยังคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันว่าคนเก่งเวลาเจอการเมืองที่เป็นแบบการเมืองอ่ะ
อืม อืมอืม
มันไปต่อไม่ได้แล้วมันทำให้เขารู้สึกเบื่อหน่ายเวลาที่เขาเจอไอ้แบบ
อ่า
เวทีการสถานการณ์การเมืองอะไรแบบนี้อ่ะ อืม
เอาแบบนี้ดีกว่าหนิงคือคนในแวดวงที่เชิญมาเนี่ย11สาขาเนี่ย คนพวกนี้ก็ออกเขาก็หนึ่งเนี่ยนะเขา มีตัวตนของตัวเองนะ เป็นคนที่มีแสงในตัวเองนะไม่ใช่ดาวเคราะห์นะเป็นพวกดาวฤกษ์ในแต่ละวงการใช่ไหม วันคุณเชิญเขามาเนี่ยคือถ้าคุณไม่เป็นนะคำว่าไม่เป็นแปลว่าไม่ใช่ว่าไม่เก่งแบบเขานะคือคุณไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องแฟชั่นเท่ากับคุณกมลนาถหรือไม่ต้องรู้เรื่องอาหารเท่าเชฟชุมพลก็ได้ แต่คุณต้องเป็นนักบริหารที่จะเปิดโอกาสสนับสนุน support ให้คนเหล่านี้ได้แสดงความรู้ความสามารถ คิดค้นอะไรออกมาเพื่อบ้านเมืองขาดเหลืออะไร support เขานะ เพราะว่าโดยตัวคุณเองเนี่ยคุณก็ไม่ได้มีความเก่งกาจอะไรแล้วลองนึกดูคนเก่งๆแล้วไปนั่งฟังคนที่ตัวเองรู้สึกไม่เก่งอ่ะ แล้วพูดภาพหน้าโน่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วไปออกทีวีหมูกระทะเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะอะไรอย่างเงี้ย คนก็จะแบบ ครับโอเคว่าจะเกรงใจนะด้วยอำนาจด้วยตำแหน่งด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้นะเหมือนผมทำงานเนี่ยนะคือผมก็จะมีโรคบ้าอยู่อย่างหนึ่งนะ คนเป็นหัวหน้าผมนี่ต้องเก่งกว่าผมนะคนมาเป็นบรรณาธิการข่าว ผมเป็นลูกน้องเนี่ยบรรณาธิการข่าวต้องเก่งกว่าผมนะ ถ้ามาสั่งอะไรแล้วผมรู้สึกโอ้โหแบบนี้มาเป็นบก.กูได้ไงวะผมออกผมก็เคยมีปัญหาแบบนี้มาเนี่ยคือคนสไตล์นี้ก็จะแบบติดๆหน่อยหนึ่ง นะ การเมืองเราจึง ไม่ได้คนเก่งๆมาจริงๆอ่ะ คุณดูสสแต่ละพรรคเอาง่ายๆเลยนะนี่พูดกันไหนๆว่าพูดเรื่องนี้แล้ว ผู้สมัครสสเนี่ยพรรคใหญ่ๆที่มีโอกาสเนี่ยนะ ก็ภาษาชาวบ้านคือหลายพรรคนะ ลูกท่านหลานเธอทั้งนั้น คำว่าลูกท่านหลานเธอไม่ได้หมายถึงเจ้าลูกเจ้าขุนมูลนะคือเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยไงลูกกรรมการบริหารลูกรัฐมนตรีอะไรต่างๆเหล่านี้ไอ้คนเก่งๆซึ่งเขาไม่ได้มีไอ้ช่องทางแบบนี้เขาก็เข้ามาไม่ได้ นะ
อืม
เราก็จะเห็นคนเก่งอยู่วงนอกกันไป